หน่อไม้กำลังเกิดแซวเลย บ่ได้หดน้ำนี่พี่น้อง ใช่ค่ะ หน่อไม้แล้ง แต่เอามาไกลๆ มันไกลๆ ต้มเกี๊ยวพอดีเลย ไปลวกกินกับป่นก็แซ่บเด้นี่ อันนี้มาเอาหน่อไม้แล้วก็มาเก็บผักหวานในบ้านพี่น้อง สิป่นปลานะ ป่นปลาแกงเขียด สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันช่วงค่ำๆ จ้ะพี่น้อง ช่วงแลงๆ อะจ้ะ ออกมาท่งไฮ่ท่งนาจ้ะพี่น้อง สิมาหาผักอันไหนนะ ผักกินขม ผักกินส้มกินขมพี่น้อง สิไปแกงใส่เขียด ว่าสิไปสอนเขียดมื้อคืนก็บ่ได้ไปดอกพี่น้อง นาจะรวยฝนตกจ้ะ อำเภอนาจะรวยฝนตก ตกแฮงอยู่แต่ว่าหันตกบ่โดนนะจ้ะ ก็พอได้ซุ่มเด้ มีแฮงกกไม้ไปหลายเติบอยู่ดอก ไปหาเบิ่งผักที่เฮาจะไปแกงใส่เขียด แต่ว่ามันจะมีงาไผ่แน่เด้ หม่องสาที่เฮามาเอาปลาเนาะพี่น้อง ก็ยังเห็นมันหลายอยู่ มันเลาะคู่สานี่พี่น้อง ผักกินส้มกินขม หลายแฮง แต่ว่าเหอะไผ่หลายบาดนี้ ปัญญาคนเราตัดลงหลายแฮง จ้ะ อ่อมใส่เขียด แซ่บเลยเด้ ไปลวกกินกับป่นก็แซ่บเด้นี่ เหอะไม้ทั้งหลาย ตัวนี้เขาเอิ้นผักกินขม ใบใหญ่ๆ ผักกินส้ม ผักชนิดนี้สิมาเกิดนำกันนะพี่น้อง กินส้มกินขมนี่สิเกิดนำกัน หาแนวไปกินแล้ว อ่อมใส่เขียด เขียดกับไข่พี่น้อง โอ้ แซ่บ ว่าสิพากันไปสอนก็เลยบ่ได้ไป มื้อแลงสิได้ไปบุ ฝนตกมาใส่ย่านมันบ่ออกได้พัน เขียด เอาตัวงามๆ ไป มีสารพิษพี่น้อง นี่ กำลังเปิดแซวเลยนี่ นี่ดอกต้นอ่อนมัน ค่ำแล้วยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ฝนตกกับบ่ทั่วอัน ทั้งภูซ้ำพี่น้องเอ้ย ยายกรคือว่าสิไปไต่อึ่ง ไปฮอดหม่องอันสิจับอึ่งอัน ฝนบ่มีบาดนี้ ฮอดแค่ฟากวัดภูไปนี่นี่ วัดภูพระลานสูงนี่ อยู่นานี่บ่ตกเด้พี่น้อง อยู่นานี่ก็บ่ฮอด มันให้ยายกรนี่ ฝนบ่ฮอดเลย งามเลย จริงๆ งามเลย เริ่มหากินยากอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย หากินขมกินขมเลย ก็ปลูกเอาตัว ฉีดยา เขาเจ้าฉีดยาฉีดหยังออกจากเขานะ มันสิมาเกิดมาเกิดในกันหน้า ตัวนี้มันแก่มันเป็นดอก เอาตัวอ่อนๆ หลายอยู่ อ้อมสาเลย ผักนะ แต่ว่ามันอยากหกแน่ หาตัวงาม สิเก็บเห็ดง่ายบ่น้อพี่น้องเอ้ย น่าจะรวยนี่ ฝนคือเป็นแนวนี่ ทางบุญทลีเขาเก็บเห็ดอยู่ได้นะ เก็บดิน ไปก็คือสิบ่ได้คือเขาดอก เพราะว่ามันบ่ฮู้ป่า มันน้องเมฆ โอ้ย ตัวนี้นะ โอ้ย งามแฮงพี่น้องพุ่นนะ เห็ดโอตัวเลย หรือเอาเงานี่ก็พอ นี่ มันงาม เงามันงามเลย พุ้นนะ อุ้ย เขียวดื่มเลย งามแฮง น้ำบกใหม่ๆ ที่ล่ะ มันก็เกิดในคูสาบัด เกิดในสาเลย เป็นส้ม เป็นขม โอ้ เป็นเขียด นี่พี่น้อง ตรงนี้นะคืองามพี่นาง พุ้นน่ะ เขียวตัวเลย พุ้นงามแฮง เอาพี่น้อง ทำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้อง พุ้นติล่ะ เป็นเขียวๆ อยู่นำเลาะสา โอ้ย ฮ้อน ขนาดค่ำเลยได้นี่ พุ้น ไม้ไผ่มันหลาย เหอะไม้มันหลายแฮง เป็นยังขวานต้องตัดลง นี่ พุ้นนะ เอาข้าวเดียว ไป บ้านนี้เฮาก็สิกลับบ้าน ไปหาเอาหน่อไม้ต้มแจ่วอีกพี่น้อง เมนูมื้อแลง กินข้าวแลง ไป หาสับหน่อไม้ได้บ้าน ต้มแจ่วนำ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง บัดนี้ ไปเอาหน่อไม้ต่อ เอาหน่อไม้ต้มแจ่วปะ หน่อไม้กำลังเกิดแซวเลย บ่ได้หดน้ำนี่พี่น้อง ใช่ค่ะ หน่อไม้แล้ง แต่เอามาไกลๆ มันไกลๆ ต้มแจ่วพอดีเลย หน่อไม้แล้งพี่น้อง หน่อไม้ฝนกำลังตกใส่เมื่อคืนนี่ บ่ได้หดเด้พี่น้อง พอดีต้มเลย ต้มหมดเนาะ โอ้เนาะ กินกระซุ่มเติบอยู่เด้อ หลายเติบอยู่ หลายหน่ออยู่ตัวละเนาะ หลายหน่ออยู่ ซ้ำนี่ต้มเบิดหน่อพอดีเลย เอาไปเบิดเลย ให้มันเกิดใหม่ หน่อไม้แล้ง ในหม้อต้มใหญ่เติบเด้นี่ นะ อ่อนๆ เลย กำลังเกิดตัวนี้ เอาไว้คือกระเทือนมันมีหมูนี่ เอาโลด เอาตัวนี้ มันไม่ได้เกิด โอ้ย ในหม้อต้มหนึ่งตรงตัวนี้ ข้าวมันยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้หลายเติบอยู่ แกงกับหม้อใหญ่อยู่ได้นี่ พุ่นน่ะ จะไปต้มแจ่วนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้กินดูละแกง ต้มแจ่ว หลายเติบ อันนี้มาเอาหน่อไม้แล้วก็มาเก็บผักหวานในบ้านพี่น้อง สิป่นปลานะ ป่นปลาแกงเขียด ผักหวานบ้าน บ่แม่นผักหวานป่าเด้อพี่น้อง แซ่บคือกันเด้อนี่ ผักหวานบ้านก็แซ่บ รสชาติหวานคือกัน ปลูกง่ายเด้อนี่ โอ้ย เก็บดูแฮงป่ง ป่นปลาเผ็ดๆ กินกับต้มหน่อไม้มัน โอ้ สุดยอดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาเอาสา ปลาสาเหมือนนั่นล่ะ มันหอมตอนพี่น้องผักหวานป่านี่ กลิ่นสิหอมเวลาเฮาลวก เวลาเฮากิน มีกลิ่นหอม ปลูกง่าย นึ่งใส่ปลาก็แซ่บ กินปลากินเขียดล่ะพี่น้องเอ้ย หากินหยังก็กินอันนั้นล่ะ เก็บดูแฮงป่งดีเด้นี่ อื่นนี่ขึ้นเขาบ่ยักพี่น้อง เอา เอาสิ ไปหาสำรวจภูอีกก่อน น้ำบกคือจั่งใด เบิด กำหนึ่งผักหวาน นี่พี่น้อง
ปิดคลิป
ไป เอาเก็บหมากกระถินพร้อมพี่น้องจ้ะ หมากกระถิน แต่แนวกินกับป่นตัวนี้ นี่ โอ้ย หน่วยเต็มดีตัวนี้เนาะ โอ้ย บ่ได้อยู่ใกล้ๆเฮือนซื่อๆเด้พี่น้อง บ่ได้เบิ่งว่ามีหยัง หมากกระถินก็แก่ตัวนี้ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ พอ เอาไปหลายกินบ่เบิด เอาซั่นล่ะ ไป พี่น้อง หาเก็บผักนำเฮือน ผักบ่ต้องซื้อ ได้ผักหวาน ตัวนี้เอามาตะหน้าตัวนี้ ไปหน้าเก็บผักอันนี้มาแกงใส่เขียด ลวกกินกับป่นก็แซ่บด้วยนี่ ลวกกินกับป่นก็ได้ค่ะ หน่อไม้ไปต้มแจ่วเนาะจ้ะ ได้หลายอย่างผักมื้อนี้ เอา คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบาดนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง คือมื้อแลงนี้พ่อใหญ่คอนสิพาไปสอนเขียดไปจัก บ่ฮู้คือกัน อันเราบ่เมื่อยเราก็สิพาไปอยู่ เอา สวัสดีจ้า